แค่นั้น
เพิ่มพลังพี่น้องเพิ่มพลัง เรื่อยต่อบัดนี้ยิ่งยาวเรื่องท่าพี่น้องบัดนี้
บ่แม่นผู้ขับเด้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน
ค่ะ
ครับพี่น้องมื้อนี้ช่างน้อยก็มีต่อยมีภารกิจด่วนครับผม ออกมาตั้งแต่6 ทุ่มพี่น้อง
แม่นค่ะ
ไปลุ้นไปชมกันว่ามื้อนี้แม่ต้อยกับช่างน้อยกับทีมอิหล่าบ้านนากับช่างตึงนี่เอารถไป2คันนะครับเนาะ พิจารณาด่วนครับพี่น้องเดินทางแต่6 ทุ่มครับผม ไปฮอดหม่องได้ไปลุ้นไปชมกันว่า ช่างน้อยกับแม่ต้อยนี่ไปเฮ็ดหยังครับผมไปติดตามกันครับนะครับเด้อเฮ็ดคอนเทนต์แบบว่าเฮ็ดคอนเทนต์
ค่ะ
อีกแบบนึงนะพี่น้องเนาะให้รอติดตามชมไปดูไปชมกันพี่น้องปะ พี่น้องบรรยากาศ
แม่ต้อยขนของไปไหน
ขนของพี่น้อง
แม่ต้อยขนของ
มาขนของ พี่ต้อยจะไปใส่ครับเนี่ยพี่ต้อย
ไปขาย
มาใส่นอนครับเนี่ย
สิไปขายอัน
ขายขนม
ขนมเบื้องจ้ะ สองขั้นเลยเด้อค่ะวันนี้
นะครับแล้วมา2คันพี่น้องคันที่3กำลังตามมา
ขั้นที่สามตามมันน้องเกิน
ครับ 2คัน ขนของบอกเอ็นอเอฟซีเนี่ยไปใส่มาใส่ เอามาตาใส่นี่
อัน มาขนเอาอันเครื่องเฮ็ดขนมค่ะอยู่อันของลูกสาว
โควิด
อยู่บน
แม่นจ้ะอยู่อุบล
รถทาง
ก็เลยว่ามันขายของบ่ดีอยู่พี่ก็เลยว่าจะไปขายอยู่บ้านเฮาอยู่
ไป อยู่หน้าบ้านในต่อยพอดีเนาะ
พุ่นละบ้านเฮาพุ่นละหินเหล็กไฟพุ่นละค่ะ
ครับผม ได้พี่น้อง
ก็จะมีอัน ก็จะฝาก FC เนาะเพราะว่าเฮาก็จะไปเฮ็ดขายมันก็จะมีขนมเบื้องใส่เข้มใส่หวาน
น้ำเบื้องแล้วก็ไข่เต้า
ขนมไข่เต่า
ไอติม <laughs> มีวัดไอศครีมก็มี
จ้า ยาเต็มไอศครีมก็มีสั่งได้เด้อค่ะ FC ผู้ใดสิสนับสนุนไปต่อยก็สั่งได้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเฮ็ดเองค่ะ
ครับเป็นร้านของลูกสาวเราเนาะเห็นไหมเห็นไหม
ยัดเตรียม
ร้านลูกเกด ไอศครีมไอติมผมมีได้ครับมีเบิร์ดครบเสร็จเลย ออกมาตั้งแต่6 ทุ่มแล้วไปต่อยเนาะ
จ้ะ
ออกจากบ้านตั้งแต่6 ทุ่มพี่น้องนี่
ออกบ้าน6 ทุ่ม
ครับ
มา
มา2คนครับทีมงานนี่หลาบ้านหน้าครับพี่น้องเนี่ยโซเฟอร์เพิ่นช่างตึง
เบิ่ง
ออกมา
เบิ่งเครื่องมือ
เมื่อ3รถพี่น้อง3รถ3คันรถครับผมรถอีกคันหนึ่งของลูกสาวเพิ่นกำลังเสียมา นี่จนแวะปั๊มเซ็กทำความแบบว่าเบิ่งว่าของที่รถที่เฮียบ่
เออเชือกอันนี้มันฟัง
ครับ
มันคือเชือก
ไปเอาอยู่อุบลครับพี่น้องออกจากบันหินเหล็กไฟมาตั้งแต่6 ทุ่ม มาขึ้นของขึ้นยังแล้วอะออกมาก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้
ผมเข้าค่อย
FC เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปต่อยว่าไหนไปใส่หรอพี่น้อง <laughs> มาขนเอาของ ลูกสาวไปอยู่บ้านครับผมไปขายอยู่บ้านเพราะว่าจะอยู่หน้าบ้านของเราไม่ต่อยเนาะ
ค่ะเพราะว่าอยู่พี่มันก็ขายบ่ค่อยดีคนก็บ่ค่อยอันนี้เครื่องเสียค่าเช่าที่เช่าบ้านอีกหลายค่ะมันบ่คุ้มค่า
เมียน เมียน อยู่บ้านเฮาจังบ่ได้เนาะจังบ่ได้เศร้าเนาะ
ก็เลยว่าบ่คุ้มค่าไปขายอยู่บ้านเฮาดีกว่าได้ซ้ำใดก็เอาว่าซั่น
ครับผม
เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะในเมือง
แมน
ในเมืองในอันนี้มันค่าใช้จ่ายหลาย
ครับพี่น้องเอาสิพี่น้องเดี๋ยวฮอดบ้านจังพอกันครับผม เดี๋ยวใช้บรรยากาศให้เบิ่งฮอดบ้าน ตอนค้นคือไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศพี่น้อง <laughs> อันนั้นแบบว่ามันฟ้าวนะครับเป็น
ย่านอันมันอันนี้ย่านบ่หมดย่านมันสวยพร้อม
แมนยามมันสวยก่อน เพราะว่าหนึ่งรถมันแก่มากรถมันหลายแล้วพี่น้องแลนมันหลายแลนยาก นะครับผมบรรยากาศ คือเรียบร้อยแล้ว3คันรถพี่น้องเต็มรถอันยัดเลยคันหนึ่งกำลังมาคันหนึ่ง ครับ รถสร้างน้อยกับรถ อิหลาบ้านหน้ามากัน2คันขายลูกชิ้นพี่น้องนี่ขายลูกชิ้น ครับบรรยากาศ อากาศก็เย็นๆครับผมมาแวะปั๊มพักผ่อน โอเคนะครับเนาะพบกันที่บ้านครับพวกเรา เพิ่งจะให้ไม่กายได้โฆษณามาเขาในห้อง <laughs> กลับมาครับอีหลาบ้านหน้าให้เก่าเลยพี่น้องทีมงานเท่า
กำอยู่กำอยู่นี่ ครับสวัสดีครับผม แก้หนาวค่ะ
จ้า แก้หนาว
เพิ่มพลังพี่น้องเพิ่มพลัง เรื่อยต่อบัดนี้ยิ่งเงี้ยเรื่องห้าพี่น้องบัดนี้
บ่แม่นผู้ขับเด้ตามปกตินี่ผู้นั่งนั่งคนขับจะเป็นคนกินกาแฟ
<laughs> เบียกไส้กันแล้ววะ
เด็ก
ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วย
ครับพี่น้องก็จะได้เดินทางต่อกินกาแฟแล้วก็ที่พากันออกเดินทางต่อครับพี่น้องไป ลุยต่อครับวันนี้ วันหินเหล็กไฟซิตี้ นั่น
แก่หนาว
ไอติมบ่พี่น้องวะ
ไอติมแก้หนาว
<laughs> ไอติมสองถังรอลุ้นพี่น้อง
รอรุ่นค่ะรอรุ่นเดี๋ยวจะไปเปิดร้านที่บ้านเฮาค่ะ
ครับ รอลุ้นรอดูคลิปเรื่อยๆพี่น้องรอคลิปเรื่อย
มีอันนี้ความเนี่ยค่ะเนี่ยลูกชิ้นก็มี
ๆลูกชิ้นน้องเกด
ลูกชิ้น
รอลุ้นรอชมคลิปพี่น้องมีคลิปลงเรื่อยๆให้เบิ่ง
ไอ้แบบว่าเดี๋ยวฝาก FC นะคะเดี๋ยวฝาก FC ร้านน้องเกดนะคะพี่น้อง
แม่น
ไอ้เพิ่นให้เมาได้ค่ะเพิ่นแบบว่าย่ามนี้มีบุญมีงานค่ะ
บอกไปทำบุญทำหยังเนาะ แม่นเห็นลงทานลงหยังนะ
แม่นเฮ็ดโรงทานค่ะบ่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเหมาลูกชิ้นเพิ่นไปเฮ็ดโรงทานหรือว่าขนมไข่เต่าแม่นค่ะ
ขายเตาก็มี ไอติมก็ได้
หรือว่าแม่นไอติมนี่คือบอดของเฮาค่ะเหมาประจำค่ะตะกี้
แม่น แม่น
ตอนแม่เทพอยู่กับเหมา
รอบนี้
น้องเกดประจำค่ะ
อาจจะเหมาอีกครับพี่น้อง <laughs> ต้องไปแจกเราเหมาแทนรอบนี้
หมอไอติมเป็นอย่างบ่
จ้า
แม่นเหมาไอติมเหมาไข่เตารอบนี้แหละที่ไปเสนอเราอยู่หรอก
ฝากร้านน้องเกดไว้นำด้วยค่ะเพิ่นรับเพชรค่ะ
<laughs> ครับผม โอ้เห็ดแซ่บเลยพี่น้องสุดยอด
จ้าแม่นค่ะ
ลองชิมครับผม
รับเก็บรับส่ง
ครับผม <laughs> โอเคครับพ่อกันจะบ้านพี่น้อง
จ้า
พี่น้อง มาหอดบ้านแล้วพี่น้องแก่งจังปางครับผมแก่งแล้วครับแก่งแล้ว ครับ คันที่สองกำลังตามมาถึงแล้ว จอดซื้อเนื้อครับอีกคันหนึ่งจอดซื้อเนื้อมาลาบ ในอีกคันหนึ่งในอีกคันหนึ่งของลูกสาวแม่ต่อยกำลังนำมา ถึงแล้วไปตั้งแต่6 ทุ่มตอนนี้กันว่าประมาณจะ7 โมงเช้าแล้วโอ้แก่งจังปัง <laughs> ใช่ละเนี่ยลาบฮะ เนี่ยลาบเนี่ยลาบ ครับพี่น้องเรียนมานี่ละคอยเรียนมา แต่เรียกว่าได้ยันปิว ก็จะได้พากันขนลงแล้วพี่น้องมาเลย นะครับ เป็นเครื่องขายไอติม ขายขนมเบี้ยงขนมเบี้ยงไส้หวานไส้เค็มนี่วัตถุดองลูกศิษย์มี เรียนคอยเรียนมาไม่ได้ฝ้าวนะครับ สันไก่หอดเลย
ฮะ
สันไก่หอดดิ
เดี๋ยวออกมาตามกฎ
เออ ครับ แต่ว่าเร็วเติมแล้ว
นอนบนย้ายเห็นงูมากันตัว
ครับผม เนี่ยมากแล้วพี่น้องคั่วมาแล้วบ่ล่ะ ก็เลยทำความสะอาดพักกันเอาลง
มาเอาอีกออก ท่านไหนมาเอา รถไถไถออกมา ประธานชมจียัน
จังเจียบดิ
เปิดร้านไม่พี่น้อง
<laughs> โอ้ยจังนอน อากาศมันเย็น อากาศเย็นอากาศเย็น ก็จะไว้ดีแล้วพี่น้องมันขนมาไว้นี่แหละ ขนมาไว้ในนี้
ไม่ต่อย
แค่เอาเสร็จแล้วออกมาแค่
เอาแอบไปนี่ก็ได้เนี่ยล่ะนี่
เออ
เอาแค่ออกไป
ไม่ต้องเอาออกไปคุณ
เอาเนี่ยเอาไว้เนี่ยต้นนี้
ไว้นี่ละ
มันสิเปียกฝน
ได้เอาแค่ออกไป
นี่บ่นี่เอาไว้นี่ก็ได้นี่
เออ
งั้นต่างร้านนี้ค่ะ
แม่น
ต่างร้านนี้ค่ะเลย
เออแค่
เดี๋ยวห้อง
เอานี่มาไว้นี่อยู่เห็นว่า
ประตู
เอาห่านสองห่านยา
นี่สองหลานได้ยัง กำลังเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้องเคลียร์พื้นที่ไว้ของ
หนึ่งอันไข่เตาสองไข่หงสาม
ไอติม3 ล้านไอติม
ไอ้กระเทียมอีก
เอาไว้ที่
ขายหา
ห้าอันขนมเบื้องอีก5 ล้าน
แต่คืออันนี้ก็ยังไม่แห้ง
ครับพี่น้องเดี๋ยวสิได้ขนลงเลยพี่น้อง
แสนได้นั่น
ของหลายคักหลายในพี่น้องสามคำรถตั้งเบิด ติดตามร้านน้องเกดได้อพี่น้องเด้อนี่เจ้าของร้าน มาหอดรุ่นหมู <laughs> หลายคักหลายแน่พี่น้อง <laughs> นี่สามคันรถพี่น้อง
3 คัน
สามคันรถตั้งเบิด
ของหลายๆ3 คันยังเบิดเลย
เมียน ที่แรกว่าสิสองคันบ่เบิดเลยคันนี้มานำ ครับ ทีมงาน แดดออกแล้วพี่น้องแดด แดดออกแล้ว เดี๋ยวที่ได้คนลงมานี่ที่ได้เปิดร้านขายต่อเลยพี่น้องมานี่ เปิดร้านขายของต่อเลย นี่เฮ็ดเพิ่มหมายงานกันอีกมานึงนี่นี่ ว่าสั่นเฮ็ดเพิ่มหมายงานมึงนี่ เออเฮ็ดเพิ่มหมายงานหาหนาพี่นาย เครื่องหมายงานขายของต่อเลยก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งปิ้งไก่นมเบี้ยงไอติมเอาทุกอย่างเลย แม่นส้มโมเดิร์น ไอพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปขนลงก่อนครับพี่น้อง พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมเปิดร้านพร้อมขายต่อครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วร้านลูกเกดลูกชิ้น
พร้อมขายต่อค่ะพร้อมข
แม่ต้อยจัดร้านขายตอนแรกนั่นเป็นแม่ต้อย
แม่ต้อยกำลังเปิดร้านค่ะ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็จะล้างทำความสะอาด เดี๋ยวมาขายอยู่หน้าบ้านแม่ต้อยพอดีแล้วครับผมเรียบร้อยคนลงเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่6 ทุ่มพี่น้องเขาก็แล้ว เรียบร้อยแล้วภารกิจ ด่วนมาขึ้น ภารกิจด่วน ลงเรียบร้อยแล้วซื้อเนื้อกำลังไปลาบเนื้ออยู่ครับผมที่เขาต้องการได้พี่น้องเด้อ น้องอามาให้กำลังใจ ทักทายเอเชียได้ลูก
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
อย่างเดียว
ครับเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
ข้าจะกิน ข้าจะกิน
ข้ากินขนม
เอาน้ำบ่ไหลทำไมนี่
ฮะ
น้ำบ่ไหลทำไม
ยังแบบ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เอาไปยังที่ไหนแต่ละมือ
เรียบร้อยแล้ว
ที่ร่างนะบ่ไหลบอก
ทำความสะอาดที่นี่มัน ตู้เพียบพร้อมนะพี่น้องมันนี่พร้อมลงมือขายต่อแล้วครับเรื่องครับ เครื่องปั่นไอติมทำขนมเบี้ยง แล้วก็ไข่เต่าครับผมครบเสร็จ นะครับผมเรียบร้อยแล้ว มาอยู่บ้านจะไม่ได้เช่าพี่น้องอยู่บ้านของ อยู่บ้านตัวเองไม่ได้เช่า
จักหน่อยจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าเก่าเพราะว่าตอนนี้
ครับ <laughs> อันนี้ลงซื้อๆพี่น้องวันนี้
ลงไว้ซื่อ
แล้วชมอีกคลิปนะต่อๆไปพี่น้องวันนี้ว่าที่บรรยากาศจะไหนครับผม ครับพี่น้อง ก็สิ้นสุดภารกิจแล้วครับเนาะลงของเรียบร้อยแล้วที่จัดเตรียมร้าน ขายของของลูกสาวแม่ต้อยนะครับเนาะ ภารกิจลุล่วงครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเนาะพบกันคลิปหน้าขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดพี่น้องครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมทุกท่านนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับพี่น้อง